ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปดูแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมช่องไหนก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพระคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม ครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อคงนะผมเนี่ยวัดบางกระพร้อมนะผม เนี่ยจังหวัดสมุทรสงครามนะผม อันนี้เป็นเหรียญพิมพ์เล็กนะผมเนี่ยเป็นย้อนยุคนะครับ เนี่ย2484นะผม เนี่ย พี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยรุ่นลาภผลพูนทวีนะผม เนี่ยเป็นเหรียญย้อนยุคนะผม เนี่ยวัดเนี่ย พ่อคงวัดบางกระพร้อมนะผมเนี่ย ฉลองอายุ77ปีนะผมเนี่ยเป็นเหรียญพิมพ์เล็กย้อนยุคนะผม เนี่ยด้านหลังก็เป็นเนี่ยเป็นยันนะผมเนี่ย ลาภผลพูนทวีนะผมเนี่ย นี่ก็เป็นสิทธิ์สร้างบูชาคุณนะผมเนี่ยของหลวงพ่อนะผม เนี่ย พี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ ก็เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่นะผมเนี่ยเกจิอาจารย์มากมายนะผมเนี่ย ที่สืบทอดสายวิชาพุทธาคมหลวงพ่อร่วมฐานจิตปลุกเสกนะผมเนี่ย นี่น่าจะประมาณปี3กว่านะผม เนี่ยเป็นย้อนยุคนะผม เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่150 บาทพร้อมส่งครับ เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เป็นเหรียญขอบสตางค์นะผมเนี่ยครับ หลวงพ่ออุตตมะนะผมเนี่ยวัดวังวิเวการามนะผมเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีนะผม เนี่ยหลังเนี่ย เจดีย์3องค์นะผมเนี่ยออกปี21นะผม เนี่ยครับ ก็เหรียญก็ผ่านการใช้มานะผมเนี่ยก็ถือว่ายังสวยอยู่นะผมเนี่ย เป็นขอบสตางค์อย่างนี้นะผม เนี่ยด้านหลังก็เป็นเนี่ยพระเจดีย์3องค์นะผม เนี่ยมีคำว่าอุตตมะนะผมเนี่ย ปี21นะผม เนี่ยถือว่าเป็นปีลึกนะผมเนี่ย พี่น้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยสะท้อนไฟหน่อยนะผม อย่างนี้ก็แบ่งปันเท่านะผม150 บาทพร้อมส่งครับ เนี่ยพระดีพระคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับพี่น้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม ครับข่าวไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อดีนะผมเนี่ยวัดพระรูปนะผมเนี่ยจังหวัดสุพรรณบุรีนะผม อันนี้ก็ที่ระลึกฉลองอายุครบ80ปีนะผมเนี่ยครับ โดยศิษย์ สร้างถวายนะผมเนี่ยครับ ปี34นะผมเนี่ยก็ถือว่าท่านหลวงพ่อนะผม เนี่ยครับเหรียญถือว่ายังสวยอยู่นะผมเนี่ยครับ เนี่ยพระครูสุนทรสุวรรณกิจนะผมเนี่ยครับหรือหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะผม เนี่ยข้างบนก็เป็นยันนะผม เนี่ยครับด้านหลังก็เนี่ยเป็นยันน้ำเต้านะผมเนี่ยครับที่ระลึกฉลองอายุ80ปีนะปี34นะผม เนี่ยครับคณะศิษย์สร้างถวายนะผม เนี่ยครับเหรียญสวยๆนะผมเนี่ยครับ อย่างนี้ก็แบ่งปันเท่านะผม150 บาทพร้อมส่งครับ ครับพี่น้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญพัดยศเสริมบารมีนะผมนี่ครับของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่นะผม นี่ครับจังหวัดนครราชสีมานะผม นี่ครับนี่ออกประมาณปี34นะผมนี่ครับ รุ่นเสริมบารมีนะผมเนี่ยเป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมนะครับไม่ค่อยเห็นนะผมเนี่ยครับ นี่ครับ พัดยศข้างๆนี้นะผม นี่ครับด้านหลังก็เป็นยันนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเสริมบารมีนะผมเนี่ยครับ วัดบ้านไร่นะครับเนี่ยจังหวัดนครราชสีมานะผม เนี่ยครับเหรียญถือว่ายังสวยสภาพดีอยู่นะครับผม เนี่ยครับ เหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่าผม150 บาทพร้อมส่งครับเนี่ยพี่นักในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ เนี่ยช่วงนี้ก็เป็นสะท้อนไฟนะครับตั้งมุมใหม่นะผมเนี่ย เหรียญก็ถือว่าสภาพดีนะครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ150 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับผมก็ฝากพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ โอเคครับผมครับผม